เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโต วันนี้ก็อยู่กับเกม ถังซาน Open World นะทุกคน ก็หลายๆคนเนาะก็น่าจะได้เห็นตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวละครอะไรที่กำลังจะเข้ามา ก็ขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าจะเป็นตัวละครอย่างพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไต้มู่ไป๋นั่นเองนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ เห็นแล้วก็รู้สึกแบบ
先谋后行，
อยากจะสุ่มมากๆเลย
制胜秘法。
พอดีว่าไปเห็น หลายๆ skill หลายๆอย่างของแกมานะเฮียใต้ <laughs> รู้สึกว่าอยากจะได้มากๆเลยสำหรับ พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจเดี๋ยวต้องรอ ตอนมันมาก่อน อาจจะกดแบบ สัก30 โลอย่างเงี้ยเผื่อมันออกพยายามจะใจแข็งเอาไว้ไง แต่ดูก่อน แต่มันตัวมันค่อนข้างน่าเล่นนะจะได้เปลี่ยน meta ไปเล่นสายบาดแผลไปเลย
众生月影，宛若幻梦。
คิดว่าน่าจะโอเคก็ตอนนี้ทาง Official ของเขาก็ได้ทำการ ปล่อยวิดีโอตัวอย่าง skill ของไต้มู่ไป๋ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มี skill อะไรยังไงบ้างเนาะ อันนี้เลยนี่ก็จะเป็นพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไต้มู่ไป๋นะนี่อย่างนี้จะเป็นท่าโจมตีปกตินั่นเองอะนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบท่าตอนสลับตัวเนาะนี่ก็จะเหมือนจะเป็นต่อยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวงแหวนแรกวงแหวนแรกก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เหมือนเป็นการระเบิดพลังเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น skill E แบบเป็น skill ต่อยปุ่ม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 โอลาโฮลาโฮลาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ดูเหมือนรอบตัวจะมีแบบเป็นออร่า buff ให้ด้วยนะ นี่น่าจะเป็นอีกทักษะวงแหวนหนึ่งเนาะก็คือแปลงร่างเป็นพยัคฆ์ขาวเลยส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill อันนี้นะ พยัคฆ์ขาว ไอ้นั่นน่ะพยัคฆ์โลกัน เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับตัวละครอย่างพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไต้มู่ไป๋เนี่ย ก็โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเกมกัน ก็โดยรวมอ่ะ ผมมองว่าตัว ไต้มู่ไป๋อ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่า
众生月影，
ตอนที่กลายเป็นพยัคฆ์โลกันเนี่ย
宛若幻梦。
เราจะได้เล่นเป็นเสือตัวใหญ่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือมีทักษะประสานวิญญาณยุทธมาให้เราเห็นแน่นอนแล้วเนาะก็คือแบบเป็นพยัคฆ์โลกันตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย แต่อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามันกลายเป็นพยัคฆ์โลกันตัวใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าตัวละครอย่างหลงหลงอ่ะมันจะเข้าตู้ถาวรหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่า limited อะถ้าไม่เขียนว่า limited ก็น่าจะต้องเข้าละมั้งเนาะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ก็แล้วกันเนาะ
一切都在计划之中。
ส่วนปัจจุบันนะตอนนี้เนาะตู้ของหลงหลงจะเหลือเพียงแค่2วันเท่านั้นเองเนาะงั้นก็เท่ากับว่าตัวละครอย่าง พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไต้มู่ไป๋ก็น่าจะมาประมาณวันอังคารปะ เพราะว่า2วันเนาะ2วันก็คือแบบเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็เหลืออีกประมาณ20ชั่วโมงก็คือเป็นวันจันทร์พอดีแล้วก็คิดว่ามันน่าจะปิดเซิร์ฟ อาจจะปิดเซิร์ฟช่วงเช้าแล้วเปิดช่วงเย็นเหมือนเดิมมั้ง คิดว่านะ ถ้าเกิดว่าเปิดช่วงเย็นของวันอังคารก็เดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่า มันจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมาไหมสำหรับการมาของพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตู้ limited มาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบเป็นอันนี้มาด้วยเนี่ยเป็นร้านค้าพิเศษเนาะ ส่วนแต้มพวกนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะดองได้นะสำหรับแต้มในส่วนตรงนี้ คิดว่าน่าจะดองได้ เพราะว่า ผมมองว่าถ้าเกิดว่าดองไม่ได้นี่น่าจะตลกจัด เอาง่ายๆอะคือสำหรับคนที่ดองก็คือดองเอาไว้เยอะก็ซวยไปอะถ้าเกิดว่ามันดองไม่ได้นะแต่ผมมั่นใจระดับหนึ่งว่ามันน่าจะดองได้นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นตู้พิเศษสำหรับกิจกรรมโดยเฉพาะเลย แต่มันก็ไม่ได้อยู่ถาวรเนาะสำหรับตู้เนี้ย แล้วก็วงแหวนพวกนี้คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีกลับมาให้แลกเรื่อยๆนั่นแหละถ้าให้ผมเดาอะนะ สำหรับใครที่เล่นเป็นถังค้อนหรือว่าหงไฟแล้วก็เป็นมังกรสายฟ้าก็แลกเอาไว้ได้นะ เพราะว่าวงแหวนพวกนี้มันก็ค่อนข้างดีแต่สำหรับผมมองว่า วงแหวนพวกนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าผมไม่ได้กะจะเล่นตัวละครเหล่านี้นานๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นนานๆนะก็แลกไปมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้ตัวยกระดับขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งเลยต้องบอกว่าต้องเรียกว่ามันเก่งขึ้นไปอีกเลย แต่ส่วนตัวของผมเอาไว้แลกสำหรับตัวละครที่ผมอวยก็แล้วกันเนาะถ้าเป็นตัวละครที่เราอวยเราก็แบบว่าอยากจะทุ่มเท ให้แบบว่ามันเก่งอะเก่งในระดับที่แบบว่า เราทำได้อะนะ แต่ถ้าถามว่า ในตู้เนี่ยทั้งหมดอะอะไรน่าแลกสุดอะจะไม่ใช่วงแหวนนะผมบอกเอาไว้เลยอันที่น่าแลกสุดอะจะเป็นอันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้อะคือของที่น่าแลกที่สุดแล้วเพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันเปิดแล้วมันเปิดได้ถาวรเลยคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเปิดอีกรอบหนึ่งถ้าเทียบกับวงแหวนพวกนี้วงแหวนพวกนี้ถ้าเกิดว่าผ่านไประยะหนึ่งอะก็คือเราจะไม่ได้เล่นแล้วไง เพราะว่ายิ่งตัวละครมาใหม่อ่ะมันก็จะยิ่ง เก่งกว่าตัวละครเก่าๆอ่ะนะ แต่แน่นอนนะว่าตัวละครที่มีของเสริมอ่ะมันก็อาจจะเทียบเท่ากับตัวละครใหม่ๆได้แต่ได้แค่เทียบเท่านะถ้าเกิดว่าไม่มีของพวกนี้มันอาจจะอยู่ มันอาจจะไม่เก่งเท่ากับตัวละครใหม่ๆหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำตัวละครใหม่มาแล้วมันไม่เก่งอ่ะแล้วเขาจะทำมาขายใครได้อะเนาะจริงไหม แต่ก็อ่ะ สำหรับใครที่ชอบนะก็สามารถแลกเอาไว้ได้เลยเพราะว่ายังไงมันก็คุ้มนะเพราะว่ามันลดราคาลงต้อง100เลยเนาะ แถมมันถูกกว่าไอ้ดอกไม้นี่ ดอกไม้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีงบเยอะๆก็แลกเอาไว้ก็แล้วกันเนาะแต่สำหรับคนที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องวงแหวนหรือ เรื่องตั๋วกาชาแต่อย่างใดหรือดอกไม้เนาะก็สามารถแลกเป็นสติกเกอร์สวยๆได้เลยสติกเกอร์เนี่ยผมมั่นใจระดับหนึ่งว่ามันน่าจะมารอบเดียวมั้งสติกเกอร์เนี่ยไม่น่าจะมา rerun แล้ว คิดว่านะ สติกเกอร์นี่ผมคิดว่ามันน่าจะขายเป็นแค่รอบๆมากกว่าเพราะรอบต่อไปอ่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นตู้ไต้มู่ไป๋อ่ะมันก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ของไต้มู่ไป๋เว้นแต่ว่าตัวละครหลงๆมัน rerun มา มันอาจจะเอาสติกเกอร์มาให้แลกเนาะ แท้จริงแล้วของ limited สุดอาจจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้ <laughs> เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันต้องตัวละครมาถึงจะแลกได้นะ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าตัวละครหลงๆอ่ะมันเข้าตู้ถาวรนะก็คือไม่มีโอกาสได้แล้วนะสติกเกอร์สวยๆอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ โอเค ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ๊เน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ